ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะก็เวลานะประมาณบ่ายสามนะโยมาอัปเดตนะครับปริมาณรถนะที่เข้ากรุงเทพนะครับผมตอนนี้นะโยอยู่ที่ปั๊มปตทบางเข็มบริการนะครับอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะโยให้เพื่อนๆดูนะครับปริมาณรถที่จะเข้ากรุงเทพนะวันนี้นะนะโอ้โหรถเยอะจริงๆครับบริเวณถนนเพชรเกษมนะครับบริเวณนี้นะครับรถนี่มาเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ทางเข้ากรุงเทพเนี่ยบริเวณนี้จะมีทั้งเลนข้างในนะเลนที่โยอยู่เนี่ยแล้วก็เลนข้างนอกนะครับคือเลนตรงกลางนะครับปริมาณรถนี่หนาแน่นทั้งสองเลนเลยนะครับเพื่อนๆแล้วถ้าเพื่อนๆนะครับขับขี่มานะจากทางใต้นะครับแล้วกำลังกลับขึ้นกรุงเทพนะแล้วมีความเหนื่อยล้านะเพื่อนๆนะแนะนำครับเพื่อนๆมาแวะที่ปั๊มปตทบางเข็มแห่งนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆครับอาโยพาเพื่อนๆนะครับเข้ามาดูนะบริเวณปั๊มปตทบางเข็มนะโอ้โหวันนี้รถเยอะจริงๆนะครับอ่ะคลิปแรกนะช่วงประมาณเที่ยงนะครับโยเดินบริเวณเซเว่นนะเดี๋ยวโยพาเพื่อนๆนะครับเดินบริเวณหัวจ่ายน้ำมันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะอ่ะเดี๋ยวโยพาเพื่อนๆนะครับเดินนะบริเวณหัวจ่ายน้ำมันนะวันนี้รถเยอะมากเลยนะอ่ะให้เพื่อนๆดูนะครับว่าบริเวณหัวจ่ายน้ำมันนะครับของปั๊มปตทบางเข็มเนี่ยเรามีประมาณ สามสิบกว่าหัวนะเยอะจริงๆนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะที่ใช้แก๊ส เอ็น จี วี นะก็สามารถนะมาใช้นะบริการได้ครับมีแก๊สเติมรถเพื่อนๆแน่นอนนะครับผมสบายๆเลยนะอ่ะปริมาณวันนี้รถเยอะนะแต่ว่าทีมงานเราพร้อมเพรียงนะไม่ต้องกังวลเลยครับเพื่อนๆครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหลังโยนี่นะก็คือบริเวณสถานีจ่ายน้ำมันนะถัดไปเป็นเซเว่นนะตอนนี้คนก็ทะลักเลยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าบริการรวดเร็วครับสบายๆนะเพื่อนๆนะรอคิวนิดเดียวนะครับก็ได้ใช้บริการแล้วนะครับโอ้โหเพื่อนๆครับดูบริเวณลานจอดรถแล้วนะตอนนี้นี่รถแน่นลานจอดเลยนะครับเพื่อนๆรถแน่นจริงๆนะครับบริเวณลานจอดแห่งนี้นะครับเพื่อนๆขับเข้ามาทางหน้าปั๊มนะครับแล้วมาจอดที่บริเวณลานจอดได้เลยนะครับเรามีลานจอดนะรองรับรถนะไม่ต่ำกว่าสองร้อยคันนะสบายๆครับเพราะพื้นที่ปั๊มเราใหญ่นะครับโอเคครับเพื่อนๆอ่ะให้เพื่อนๆดูนะบริเวณแห่งแรกที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับข้างหลังโยบริเวณห้องน้ำนะตรงนี้เนี่ยเราให้บริการนะก็จริงๆรถทั่วไปแหละแต่ว่ามีพื้นที่กว้างใหญ่นะสามารถจอดรถบรรทุกนะรถโดยสารนะหรือว่าจะเป็นรถขนส่งสาธารณะนะใช้บริการห้องน้ำตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับเดินเข้ามาข้างหลังครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวโยพาเพื่อนๆนะครับไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับห้องน้ำของปั๊มเรานะครับมีสองจุดนะอ่ะเดี๋ยวโยพาเพื่อนๆเดินเดินมานะเดินมาเดินมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับตามโยมาครับอีกมุมหนึ่งของห้องน้ำนะจะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับห้องน้ำเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับอาจจะอยู่บริเวณนี้นะครับเป็นห้องน้ำที่บริการรถทั่วไปนะครับก็คือรถเล็กรถเก๋งอะไรนะใช้ใช้บริการตรงนี้ได้นะครับถัดจากห้องน้ำมานะครับเพื่อนๆครับเดินมาตรงนี้นะจะเป็นศูนย์อาหารหรือ food court นะวันนี้ก็มีทุกร้านนะเปิดให้บริการหมดเลยเพื่อนๆใช้บริการได้นะแล้วก็ติดกับ food court นะก็คือคาเฟ่เมซอนนะครับเพื่อนๆก็มาดื่มกาแฟนะขับรถไปแก้ง่วงนะดื่มกาแฟให้ตื่นสักหน่อยนะครับเพื่อนๆสบายๆครับผมอ่ะโอเคโยพาเพื่อนๆเดินเข้ามานะครับเห็นนะครับผมก็จะมีเมนูใหม่นะ Shine Muscat นะนี่เลยเป็นแบบกาแฟองุ่นนะเพื่อนๆนะอ่ะให้ดูนะ นี่ครับเข้ามานะก็คือเป็นนี่เลยครับ Shine Bright Like a Muscat นะสดชื่นเฉิดฉายดั่งไซมัสกัตนะโอเคครับก็มีกาแฟนี่ครับทั้งเป็นกาแฟเย็นนะเพื่อนๆไม่กินกาแฟก็เป็นแบบนี้ได้เลยนะเป็นแบบนมปั่นนะครับแล้วก็เป็นแบบชานะชาเขียวได้หมดเลยนะทุกรูปแบบเรารองรับหมดเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะให้มาดูบรรยากาศนะครับวันนี้นะว่ารถเยอะขนาดไหนนะรถเต็มลานจอดเลยนะครับเพื่อนๆก็วันนี้นะวันที่หนึ่งนะมกราคมสองห้าหกแปดนะก็เป็นวันที่หลายๆคนเดินทางกลับนะเพื่อไปทำงานที่กรุงเทพนะครับก็เพื่อนๆขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะครับไปแล้วครับ